มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเผย2ราศีดาวเสาร์ย้ายใหญ่ เดือนมีนาคม ระวังสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาแต่ละราศีจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังนะคะ หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยในเพจถึงดวงชะตา2ราศีที่ดาวเสาร์ย้ายใหญ่เข้าในเดือนมีนาคมนี้ ส่งผลให้ทั้งสองราศีต้องระวัง ทั้งเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ รวมถึงความขัดแย้งและความสัมพันธ์ แต่ก็มีข่าวดี ถ้าผ่านเดือนนี้ไปดวงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะสำหรับ2ราศีนะคะ ประกอบไปด้วยราศีมังกร และราศีกรกฎค่ะ โดยทั้งสองราศีนะคะ ดาวเสาร์ย้ายใหญ่เข้าในเดือนมีนาคมนี้ ส่งผลให้ทั้งสองราศีต้องระวัง ทั้งเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุ ความขัดแย้ง และความสัมพันธ์ แต่ก็มีข่าวดีถ้าผ่านเดือนนี้ไป ดวงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หมอช้างเองยังแนะนำด้วยนะคะว่า2ราศีดาวเสาร์ย้ายเข้า ใครไม่ว่างวันจันทร์ที่ผ่านมาสามารถทำบุญได้อีกครั้ง ในวันเสาร์ที่ 7 มีนาคมหรือว่าจะสวดมนต์ บทบูชาพระเสาร์ก็ได้นะคะ ความจริงราศีมังกรและราศีกรกฎดาวเสาร์ย้ายจะส่งผลดีกับดวงชะตา แต่ว่าต้องระวังเดือนมีนานี้ มีผลจากดาวดวงอื่นๆเข้ามาร่วมอีกด้วยค่ะขอให้โชคดีทุกๆราศีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ